ครับสวัสดีครับ มิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ช่องวสันต์ดาวเทียมครับกับรายการคนกับป่า ได้มาอยู่ที่สวนป่าตะอูนะครับ ซึ่งเป็นสวนในเครือข่ายของวสันต์ดาวเทียมเองนะครับเป็นเครือข่ายของผมเอง แล้วก็เมื่อนี้มาพี่น้องมาอัปเดตสวนนะครับเพราะว่า ผ่านไป เกือบถึงปีแล้วครับที่ปลูกต้นไม้ไว้ในสวนแห่งนี้นะครับเป็นสวนป่า เจตนาหรือตั้งใจปลูกให้เป็นสวนป่าใหม่นะครับป่าใหม่เศรษฐกิจหรือป่าใหม่ เพื่อ ดำรงให้เป็นป่าต่อไปนะครับก็เลยมาติดตามอัปเดตเบิ่งว่า หลังจากผ่านแล้งไปครับผ่านแล้ง ผ่านแล้งไปก็มีฝนลงมานะครับ เข้าสู่ฤดูฝน ก็มีฝนตกลงมาก็เฮ็ดให้ต้นไม้นะครับที่เคยเหี่ยวเฉาแล้วก็เคยตายนะครับ งอกขึ้นมาใหม่ครับคือต้นสักต้นสักนี่ครับบ่ตายง่ายๆนะครับ <coughs> เป็นสัก ที่ปลูกด้วยเงานะครับ แล้วก็ต้นไม้หลายๆต้นนะครับหลายชนิด เห็นยอดแต่ยอดออกมาใหม่นะครับเพราะว่าถือฝน สองเทื่อแล้วครับสองสามเทื่อ นี่คือต้นแดง ต้นไม้ในนี่ก็มีหลายชนิดนะครับแต่ว่าเป็นนี่เป็นหญ้าคุ้มอยู่นะครับยังไม่ทันใหญ่พอที่สิโผล่ขึ้นมาจากหญ้าใดนะครับเพราะว่า หญ้านี่เป็น ที่ว่าผมบ่เคยได้ตัดนะครับบ่ต้องตัด ผมบ่ได้ตัดนะครับปล่อยไว้เลย ขึ้นคุ้มกระซ้างมันนะครับแต่ว่าผมปล่อยไว้ ให้มันคุ้มเป็นวัชพืชเป็นหยังกระซ้างหัวมัน ปล่อยเลยนะครับนี่ครับ เคลียร์หาจึงพอครับต้นไม้ <laughs> ต้นไม้หายาก ต้นยางนาครับ เนี่ยมาบ่เห็นนะครับต้องมาเคลียร์หา ต้องเปิดหาเบิ่งนะครับจังสิเห็นนี่คือต้นตะเคียนสิเห็นเนี่ยต้นตะเคียนนี่สูงไว ปลูกห่างกันสามคูณสี่ครับ สามคูณสี่ระยะห่างนะครับนี่ คือต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งครับผมก็เลยว่า อนาคตข้างหน้าผมต้อง ผมหาอยากเจตนาคือสิหาไผ่มาลงนะครับ ไผ่อาจจะเป็นไผ่สร้างมน ที่ทนแรงได้เนี่ย คือไผ่สร้างมนนี่บ่มักน้ำไผ่มักอยู่ที่สูงนะครับก็เลยว่า เสียไผ่สร้างมนมาลงนะครับ ตะเคียนใหญ่ไว้ครับตะเคียนแถวนี้ เดี๋ยวเม็ดหนึงแล้วครับนี่ อ่ากรกฎาครับหอดปีกรกฎาถึงปีหนึ่งอีกเดือนหนึ่งครับเดือนสองเดือนถึงปี ก็พอได้อยู่นะครับแต่ย่างหน้าพวกนี้ใหญ่ซ่าครับเพราะมันสงักช่วงหน้าแล้ง บางต้นก็ใหญ่นะครับนะ แต่เป็นการปลูกแบบ ทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวมาหดอยู่หดน้ำอยู่ประมาณ เดือนละเทื่อนะครับเดี๋ยวหดอยู่สองเทื่อครับคือสองเดือน ก็โอเคนะครับรอดถือว่ารอดนะครับ ผ่าน แต่ต้นหญ้าที่มันลงเอง คือมันล้มเองมันนะครับมันสูงแต่ก่อนสูงแบบนี้ครับแต่มันล้มเองมัน คือปล่อยตามธรรมชาติเลยครับแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้ไฟไหม้แค่นั้น ครับยางนา สิบเดือนครับยางนาสิบเดือน ก็พอได้นะครับเนาะ มันก็เป็นความสุขครับที่เห็นต้นไม้สดชื่นขึ้นมา ก็เลยว่า มาถ่ายทำพี่น้องเมืองมาครับมันเป็นแบบใด มะขามป้อม ใหญ่ไว้ครับพอปลูกนะครับปีนี้ได้มาหลายต้นอยู่เสียมาแซมเนี่ยมาสามไม้ สามมะขามป้อมใหม่ๆ เป็นปลามะขามป้อมปลาอย่างหลายๆอย่างนะครับเนาะ เป็นผลไม้ได้กินน้ำเนี่ยสมุนไพรน้ำ ต้นที่มันใต้ก็มีครับนี่คือคืองอกใหม่นะครับมึงมึงแล้วขึ้นใหม่นะครับมันใต้หนาแรง พอฝนตกมาจะเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็ขึ้นนะครับ ถึงน้ำฝนแน่น้ำผมหดน้ำแน่นะครับ มันก็เลยขึ้นใหม่ แต่สุดยอดคือตะเคียนครับตะเคียน สุดยอดแห้งนะครับเดี๋ยวสักมือหนึ่งสิมาเอา เครือเอาเถาวัลย์ออกนะครับเนาะเพราะว่ามันหักหักต้นไม้ แต่ให้ต้นไม้โกงลงแล้วก็ล้มนะครับล้ม โดยที่ <coughs> เราต้องมาดูแลมันก็คือนี่แหละครับ เครือเถาวัลย์นะครับนี่เห็นบ่ มันสิกองต้นไม้ลงครับมันก็เลยเฮ็ดให้ต้นไม้ งอหักนะครับ นี่ ช่วยเหลือมันนะครับช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือเขาเนี่ยจักหน่อยหนึ่ง ปีนี้คิดว่าคาดว่าคือสิเห็นนะครับคือสิเห็นเป็นเป็นต้นเป็นต้นหรือเห็นเป็นต้นใหม่ขึ้นนะครับ ภายใน หนึ่งปีนะครับ เห็นแน่แล้วครับ หญ้าคุ้มไว้ก็ดีนะครับหน้าแล้งมันจัง ชุ่มชื่นนะครับ สุดยอดกับตะเคียนตะเคียนสู้ได้เลยครับ อย่างหน้า นี่ครับตะเคียนเกือบทุกต้นนะครับรอด พื้นที่แถวนี้บ่มีต้นตะเคียนอยู่นะครับแต่ว่า เป็นพื้นที่สูงนะครับที่สูงแต่ว่า ตะเคียนใจจงมักมักดินนะครับเป็นดินทรายนะครับดินทราย อย่างหน้าครับเป็นเจ้าถิ่นอยู่นี่คือกันแต่ว่า ถึกแรงบ่ได้ครับยุบ หาน้ำบ่ได้มันยุบเนี่ยอย่างหน้าประดูครับแถวนี้เจ้าถิ่นเพิ่น นี่ครับถ้าบ่เฮ็ดบ่เอาออกนะครับ มันจะเป็นแนวนี้ครับมันสิกองลงครับแทนที่ต้นไม้สิใหญ่ ยอดก็หักครับผมนี่ ยอดหักออก เราต้อง บ่ได้ถือมีดนะครับดึงเอาดีกว่า ต้องเอาออกนะครับ มีเวลาให้กับเขาแน่นะครับ เพราะว่าดูแลเขาไว้ตอนนี้เขาอาจจะดูแลมาเฮาตอนมาเฮา เฒ่าแก่นะครับอาจจะมี ประโยชน์ในช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลไปก่อน คันบ่ บ่เอาเถาวัลย์ออกบ่เอาเครือออกนะครับมันก็สิงอครับนี่ปกติมันสิตรงสิครับมันสิบ่หัก นี่มันมัน เถาวัลย์กองลงมันก็เลยยอดก็เลยงอลงนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับลำตรงลำต้นมันตรงอยู่ ใช้ได้นะครับเนาะ ต้องหาเวลามาตัดสางออกมา เอาเครือเอาเถาวัลย์ออกนะครับจังสิได้ สันมันจะดึงกองลงหมดครับ นี่ บ้านผมเอิ้นผักอีหลอกนะครับเนาะอีหลอกเครืออีหลอก ลูกมันหอมๆครับแสบๆเหลืองๆนี่ครับ กินได้นะครับเนาะ ผักอีหลอก ผักอีหลอก แซ่บนะครับ รสชาติดี อืม หอมๆครับหอมๆ เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับเนาะ หวานหอมนกชอบครับ นี่ครับคันบอเอาออกมันสิอันนี้ต้นเต้งต้นลั่งนะครับ ต้องหาเวลามา <coughs> ตัดสางเครือออกนะครับ นี่กฐินเทพานะครับกฐินเทพาเทพเทพาที่ เจตนามาปลูกเลยครับตัวนี้ตั้งใจ ลกมาปลูก ไงเร็วครับปลูกเพิ่งปลูกวังฝนที่แล้วครับก็คือหลังจากสิงหาประมาณสิงหานะครับปลูก ทีนี้คงจะได้เห็นผลงานเพิ่น ขึ้นในขึ้นมาเองนะครับ <coughs> พะยอมพะยอมก็สู้ได้ <coughs> สู้แรงได้คือกัน น้ำก็สู้ได้แรงก็สู้ได้แต่แพ้เครือครับแพ้เครือ เครือดึงลงหมด ก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับผมบ่ได้มาครับตั้งแต่ฝนแรงไปมาลดหัวน้ำแต่ผมก็บ่ได้มาอีกนะครับก็เลย พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งสวนป่า สวนป่าตะปูในเครือข่ายของสันดาวเทียมนี่แหละครับผม ครับ ก็ในเม็ดหนึ่งแล้วนะครับเนาะ เกือบปีหนึ่ง อนาคตข้างหน้าเป็นป่าครับแถวนี้แล้วก็มีป่าไผ่ ต้องปลูกไผ่เสริม ข้างๆกลางๆนะครับตรงกลางนี่ พอว่างอยู่นะครับเนาะ <coughs> โซนนี้อาจจะใต้หลายนะครับที่นี่อาจจะได้ผสมปลูกสมหลายนะครับ ตัวนี้เขาเจ้ามาตัดหญ้าครับมาตัดหญ้าตัดถือแน่แล้วก็มันแห้ง ย้อนนั้นตัดหญ้าออกนะครับมันเลยแรงแห้งก็เลยต้นไม้ใต้หลายนะครับ แต่ว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวหาต้นไม้มาสามใหม่ ก็คงจะเป็นการที่ว่า สมไปเรื่อยๆนะครับสมไปจนกว่าสิเต็ม ครับนี่ก็เป็นมะขามโม่งนะครับมะขามโม่งก็สู้แรงได้คือกันนะครับ ผมถือว่ามะขามโม่งแถวนี้ก็สิคล้ายกับประดู่นะครับโตไว ใหญ่ไวนะครับเบิ่งๆแล้ว นี่ครับต้นประดู่ต้นเก่า ต้นประมาณหกเจ็ดปีที่แล้วที่ผมบ่ได้ตัดทิ้งนะครับ บ่ได้ถางออกต้นเท็ดให้มันนะครับประมาณเจ็ดปี โอเคนะครับใหญ่ไวอยู่ ครับก็เป็น เป็นต้นไม้อยู่ประจำถิ่นแถวนี้นะครับ คือต้นไม้ที่ผมบ่ได้ตัดออกนะครับริมนี่ เป็นริมเขตแดนระหว่างญาติกันนะครับญาติพี่น้องกัน ก็เลยอยู่มันฝั่งนี้ห้าสิบหกสิบต้นครับก็รวมๆกับเป็นร้อยนะครับทั้งสองสามฝั่งสองข้าง เลยปลูกไว้เติมปลูกพร้อมปลูกเพิ่มอีก นะครับมะขามโม่งใช้ได้นะครับพื้นที่แถวนี้ ขามโม่งยางหน้าตะเคียน ฝนตกมากก็ชุ่มชื้นนะครับมึงมึงแล้วก็โผล่ขึ้นมาเห็นแล้วครับเห็นยอด ยางนาขึ้นมา ดีใจครับดีใจกับต้นไม้ที่ได้ฝนนะครับเมื่อคืนก็ตกลงมาอีกนะครับ อาจจะบ่ทันเห็นนะครับถ้ามึงช่วงต่อไป นำมาให้แต่ไกลคือเสียนตอนนี้ต้องย่างไกลๆก่อนถึงสิเห็นนะครับ ต้นไม้หายากควันหายาก <laughs> ก็ปลูกเป็นแถวกันครับทางนี้ ต่อไปเลาะกลางลองกลางนี่ก็คือสิเป็นเป็นไผ่ ในอนาคต ต้นแดงครับ อันอ่าน้ำครับน้ำ นี่ครับคันว่าบ่ซอยเหลือมันมันก็ขึ้นยากอยู่นะครับต้องซอยเหลือมันเนี่ย ต้นแดงครับพอได้ครับ ครับคลิปนี้ก็คงสิจบลงแค่นี้นะครับผม พาพี่น้องมาอัปเดตเมืองสวนนะครับว่าฝนตกลงมาเป็นจังได ผิดกับหน้าแล้งเมื่อกี้นะครับมีแต่หญ้าเต็มอยู่นะครับฝนตกมาหญ้ายุบครับ ยุบลงก็เหลือแต่ต้นใหม่เดี๋ยวต้องหาเวลามาสางเครือ เครือใหม่ออกนะครับเพื่อให้เป็น ให้มันซอยเหลือเขาแน่นะครับบ่แม่นว่าปลูกถึงปลูกปลูกป่าเลยนะครับซอยเหลือเขาแน่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม มีสายสายเขียวสายเขียวที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ